ครับตอนนี้เราอยู่ที่ผาเสวยครับ สุดยอดมากเลยครับ วิวทิวทัศน์สวยงามมาก ครับผาเสวยครับ ทะเลหมอก ผาเสวย เทศบาลตำบลผาเสวยนะครับ บรรยากาศสุดยอดมากเลยครับ ครับวันนี้แตงโมอินดี้มาถึงผาเสวยแล้วครับ นี่ครับผาเสวยครับผาเสวย จังหวัดกาฬสินธุ์ครับสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ สถานที่พักผ่อนนะครับ ใครขึ้นภูพานสกลนครนะครับ กาฬสินธุ์สกลนคร มีที่พักนะครับ ที่พักผ่อน บรรยากาศสุดยอดมากเลยนะครับ แต่ฝนตกนี่ครับโอ้โห ตะไคร่น้ำครับ ลื่นนะครับ ระวังลื่นนะครับ นี่ครับผมผาเสวยครับ บรรยากาศสุดยอดมากเลยครับ ทิวทัศน์ นี่ครับพี่น้องผาเสวยครับ สถานที่พักผ่อนนะครับ มีที่ลงด้วยนะครับ มีที่ลงด้วยนะครับ โอ้ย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  ก็ไม่เชิงว่าชันนะครับ แต่ ไม่ได้ใส่รองเท้าครับพี่น้อง ครับนี่ครับผาเสวยครับ นี่นะครับผาเสวยนะครับ มีที่นั่ง พักผ่อนนะครับ เขตอันตรายนะครับ อันตราย ผาสูงครับ หน้าผาสูงชันนะครับ ครับพี่น้อง บรรยากาศสุดยอดมากเลยครับ อันนี้คือผาเสวยนะครับ เช้าๆหมอกน่าจะสุดยอดนะครับ